สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ อ่ะไปดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับไปดูเกมระหว่างเวสต์แฮมเจอแมนยูนะครับ สองทีมนี้ครับอันดับในตารางคะแนนอยู่ใกล้กันนะครับแมนยูอยู่อันดับที่เจ็ดส่วนเวสต์แฮมอยู่อันดับเก้า เวสต์แฮมมียี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนแมนยูมียี่สิบแปดคะแนนก็ต่างกันแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องผลงานนะครับก็เกมล่าสุดของเวสต์แฮมนี่ เพิ่งจะโดนลิเวอร์พูลถล่มมา ห้าหนึ่ง นะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบแปดทีมแต่ว่าเกมนั้นก็ใช้สำรองลงเล่นเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็จะกลับมาใช้ชุดใหญ่ได้ตามเดิมนะครับพวกอาจาร์โบเวนบาเกต้าคูดุส เจบอสเพานะครับมีเอสันอาวาเลสแล้วก็โทมัสซูเซกนะครับน่าจะเป็นหกผู้เล่นในแผงแดนกลางและกองหน้านะครับ ส่วนทางฝั่งของผลงานนะครับเกมลีกและอาเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ย อาทางฝั่งเวสต์แฮมก็ ชนะบูฟไป สามศูนย์ ก็ถือว่าจริงๆผลงานช่วงหลังเนี่ยถ้าเป็นการเล่นในบ้านนะครับผลงานดีมากๆเวสต์แฮมเล่นในบ้านมาหกนัดหลังสุด จากทุกรายการนะครับชนะไปห้าเกมเสมอหนึ่งและไม่แพ้ใคร นะครับฟอร์มดีมากๆนะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับก็เพิ่งจะเสมอกับลิเวอร์พูลมา ศูนย์ศูนย์ นะครับในศึกแดงเดือดนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่า ก็ถือเป็นเกมอีกเกมนึงที่รอดตัวไปเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงหลังผลงานไม่ดีเลยนะครับทางฝั่งของแมนยูเนี่ยชนะเกมเดียวจากหกนัดหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกม ปัญหาหลักๆเลยคือเรื่องของเกมรุกนะเพราะว่า ในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูยิงไม่ได้เลย ถึงสี่เกมนะครับก็เป็นปัญหาหนักมากแล้ววันนี้เนี่ยต้องไปเยือนด้วยสภาพที่ ขาดผู้เล่นตัวหลักอยู่หลายคนนะกาเซมิโร่แฮร์รี่แม็กไกว ดาโลโดนแบนด้วยนะครับแล้วก็บวกกับผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยผลงานก็เดาทางยากอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมมองว่าถึงแม้แมนยูจะชื่อชั้นดีกว่านะครับ แต่ไปเยือนด้วยราคาเสมอแบบนี้ผมคิดว่าโอกาสของเวสต์แฮมมีสูงกว่านะครับเพราะว่าผลงานดีกว่าความพร้อมดีกว่าเล่นในบ้านก็ดีด้วยนะครับช่วงเกมนี้ ชัยชนะมีโอกาสเป็นของเวสต์แฮมมากกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่แอตมาดริดนะครับในลาลิกาสเปนวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเซบีย่านะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่เจอกันนะแต่ว่าพักหลังนะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเซบีย่าค่อนข้างจะมาตรฐานตกลงไปนะครับ โดยเฉพาะปีนี้ที่อยู่โซนท้ายตารางเลยนะครับล่าสุดก็เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งโค้ชมานะครับผมเป็นทางฝั่งของ กิเกซาเชฟฟอเรสนะครับแล้วก็ประเดิมได้สวยด้วยนะจากการชนะ กรานาดาไป สามศูนย์ นะครับ วันนี้ก็ถือเป็นบททดสอบแรกนะเป็นโจทย์ใหญ่เพราะว่าต้องเจอกับทีมใหญ่อย่างแอตมาดริดนะต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่าซึ่งแอตมาดริด ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างจะแผ่วไปเหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยคือเรื่องเกมรุก ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีสถิติในบ้านที่ค่อนข้างดีด้วย เล่นในบ้านมาช่วงหลัง อ่าสิบห้าเกมไม่ใช่สิขออภัยปีนี้ทั้งฤดูกาลนะครับสิบสองนัดยังไม่แพ้ใครแล้วก็ชนะได้ถึงสิบสี่เกม ฟอร์มดีมากนะครับผมมองว่าเกมนี้นะครับถ้าดูจากสภาพความพร้อมแล้วเนี่ย แล้วก็ความมั่นใจแล้วก็เรื่องผลงานผมจะมองว่าแอตมาดริดจุดนี้จะต้องได้มากกว่านะครับ อ่าเซบีย่าเนี่ย ต้องเล่นเกมเยือนด้วยแล้วคือปกติเป็นทีมที่เกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วนะผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย โอกาสน่าจะเป็นของตาหมีมากกว่านะครับซึ่งราคาที่เปิดมาเนี่ยเขาให้แอตมาดริดต่ออยู่ที่ศูนย์ อ่าขยับแล้วนะเป็นหนึ่งชั้นผมว่าวันเนี้ยชนะได้แต่จะยิงขาดไม่ขาดอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าอย่างน่าเชียร์ที่แอตมาดริดนะครับผม สรุปแล้วนะครับสองคู่ในวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของ แอตมาดริดครับแล้วก็มีเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมอ่ะนี่เป็น สองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ